ทุกคนครับวันนี้นะครับเราใช้มือถือ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ถ่ายอยู่นะฮะและก็เรามาเล่าให้ฟังครับว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยหลังจากที่เราใช้ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ในการเป็นเครื่องที่ใช้งานจริงๆนะฮะการใช้งานของผมก็คือเรื่องของการใช้งานโซเชียลนะครับใช้ถ่ายวิดีโอนะครับใช้ถ่ายภาพ ผมไปงานแถลงข่าวผมใช้ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ถ่ายภาพแล้วก็ซูมเข้าไปบนเวทีครับแล้วก็ใช้ถ่ายวิดีโอด้วยครับซึ่งฟีเจอร์ที่ผมชอบมากๆคือเรื่องของการ ตัดเสียงรบกวนนะครับก็คืออ่าเวลาเราถ่ายเนี่ยปกติเราจะต้องติดไมค์ใช่ไหมครับเป็นไมค์ ยู เอส บี นะครับที่เสียบ ยู เอส บี Type C กับตัวไมโครโฟนนะครับซึ่งติดกับไมค์ของทาง คนที่เราสัมภาษณ์นะครับแต่ว่าผมก็ไปลองมาแล้วนะครับผมลองใช้มือถือถ่ายเพียวๆเลยนะฮะอันดับแรกคือเรื่องของการสั่นเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเขาอยู่แล้วเขาสบายนะครับแล้วก็เรื่องที่สองคือเรื่องเสียงครับซึ่งจริงๆอ่ะปกติเวลาเราซูมเข้าไปเนี่ย มือถือเราจะซูมเสียงอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าทีเนี้ยมันจะมีเสียง ambient ต่างๆรอบรอบตัวเลยนะครับปกติเวลาเราสัมภาษณ์เนี่ยมันจะเป็นช่วงพักเบรกนะฮะซึ่งอ่าเราก็จะไป ไม่ให้คนอื่นเขาพูดคุยกันไม่ได้เนาะก็เป็นช่วงการ networking กันนะครับก็อ่าเราก็สัมภาษณ์ไปใช่ไหมครับแล้วเราก็มาปรับครับซึ่งใช้แอปของทาง มือถือ Samsung โดยตรงเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปที่อ่าเป็นตัวช่วยในการตัดเสียงครับทำให้เสียงของผู้พูดเนี่ยชัดเจนขึ้นนะฮะแล้วก็ตัดเสียงรบกวน ambient ได้ด้วยนะครับซึ่งเข้าไปเลือกได้เลยนะครับผมว่าเออผมชอบนะแล้วมันทำให้เราทำงานได้จริงๆนะในชีวิตจริงเลยนะเออคือเรามองว่ามันสะดวกนะครับแล้วก็ทำให้เรา ปลดล็อกนะครับในหลายๆอย่างซึ่ง ก่อนหน้านี้เราจำเป็นจะต้องใช้ไมโครโฟนใช่ไหมครับซึ่งในบางสถานการณ์นะครับอย่างเช่นเราไป อยู่ในงานแถลงข่าวนะครับแล้วก็คนรอบข้างพูดคุยกันนะฮะเราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกเขาเฮ้ย เงียบก่อนได้ไหมฉันกำลังถ่ายวิดีโออยู่อย่างนี้มันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ย ในความเป็นจริงเนี่ยเราก็คือถ่ายไปตามปกติแล้วเราก็มา ปรับในแอปเอานะครับซึ่งทำให้เสียงผู้พูดเนี่ยชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ตัดเสียง ambient ต่างๆได้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะ ลบนะครับก็คือหมายถึงว่าลดเสียงรบกวนครับหรือว่าเพิ่มนะครับก็คือเพิ่มให้เสียงผู้พูดชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะอันนี้ก็ ใช้ร่วมกับการซูมเข้าไปนะครับซึ่งการซูมเป็นวิดีโอซูมเนี่ยมันจะเป็นซูมเสียงด้วยนะครับอันนี้ก็ตอบโจทย์ของผมในการใช้งานนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับไปงานต่างๆนะครับแล้วอยากจะถ่ายพิธีกรเวทีนะครับมันก็จะมีเสียงคุยของคนรอบข้างเงี้ยเอออย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่าเออ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่อยากจะได้มือถือแล้วก็อ่าปกติเนี่ยบางคนอาจจะไม่ซีเรียสเขามาใส่เพลงอะไรของเขาใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเราเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เสียงในบางช่วงนะครับของ การพูดคุยบนเวทีนั่นเองนะฮะ แล้วบางสถานการณ์เนี่ยเราอาจจะไม่สามารถเอาไมค์ไปติดที่พิธีกรบนเวทีได้นะฮะ อ่าอันนี้ก็ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบนะบน Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra นะครับ ก็ ตัว เอ ไอ นะครับของ galaxy AI เนี่ยถือว่าทำให้เราสามารถทำงานได้จริงๆเลยนะฮะแล้วก็ตอบโจทย์เราได้จริงๆด้วยเนาะ อ่ะวันนี้ก็มาแนะนำสำหรับการใช้งานนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเราใช้งานจริงนะครับ แล้วก็เรา ตอบโจทย์เราได้จริงๆนะครับ ไม่ทำให้งานเสีย เพราะว่าเราเอามาใช้กับงานจริงของเราเลยนะฮะเราไม่ได้ เป็นการจำลองสถานการณ์ใด ๆ นะครับ เราสถานการณ์จริง ใช้จริง นั่นหมายความว่าผมต้องมั่นใจนะครับ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ว่าสามารถช่วยผมได้จริง ๆ ไม่งั้นงานเราเสียเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตอบโจทย์เรานะครับสำหรับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เรามากๆครับสำหรับการเป็น มือถือนะครับในการใช้ถ่ายวิดีโอ อันนี้คือโจทย์ของผมนะครับที่เรา ทดสอบ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra มา ตลอด สามถึงสี่ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไร สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้บันทึกด้วย Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra กล้องหน้านะฮะแล้วเราก็เปิดทีวีอยู่นะฮะคิดว่าทุกคนน่าจะได้ยินเสียงเราชัดเจนแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะตัดเสียง ambient เราสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ลองดูครับ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ครับ คลิปนี้นะฮะจะเป็นตัวอย่างของการนำเอาเรื่องของ เอ ไอ Voice Eraser มาใช้ในการลบเสียงที่เราไม่ต้องการฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราถ่ายโดยที่เรา ไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ เพราะว่าเราไปงานแถลงข่าวครับ แล้วก็เราถ่าย ผู้ที่บรรยายให้เรานะครับ โดยที่เราเอามือถือเนี่ยถ่ายด้วยกล้อง มือถือเลยนะครับ ใช้ไมค์ของมือถือเลยนะครับ ซึ่งจะมีเสียงรบกวนแล้วก็เสียงผู้พูดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดังชัดเจนนะฮะแต่ว่าเราจะใช้ตัว Audio eraser นะครับ มาช่วยในการ ใช้จัดการครับ โดยที่กดไปที่ปุ่มดินสอนะฮะ จากนั้นเนี่ยก็กดปุ่ม ลำโพงนะฮะ กดไปที่ตัวลบเสียงครับ นี่ มันจะเป็นการวิเคราะห์นะฮะ นี่ วิเคราะห์เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีสองอันนะครับ อันนี้จะกด auto ก็ได้นะครับ มีเสียงแล้วก็มีเสียงรบกวนนะฮะ เราลองฟังต้นฉบับก่อนนะครับ แล้วก็เราลองทดสอบ ฟังในส่วนของ อ่าการ ตัดสัญญาณรบกวนดูครับ อันนี้นะครับ เราลอง กดไปที่เสียงก่อน แล้วก็กดฟัง
เหนื่อยและแล้วอยากพักร่าง เมื่อเราอยู่บนเตียงปุ๊บเนี่ยเรา
อันนี้นะครับสังเกตได้ว่าเวลาเราถ่ายเนี่ย มันจะมีเสียงรอบข้างเยอะแยะเลยนะครับ ทุกคนก็ถ่ายพร้อมกันนะครับที่เป็นนักข่าวนะ แต่ทีเนี้ยเราจะกดที่สัญญาณรบกวนนะครับ แล้วเราจะ ลด ลดนะครับลดก็คือต้องลบไปนะครับ สมมติเราลบไปที่ สี่สิบละกันนะครับลองกดเสร็จสิ้นนะฮะ อ่ะลองฟังดูนะฮะ
ห้องในแต่ละวันที่ทำงานจนเหนื่อยและและอยากพักร่าง เมื่อเราอยู่บนเตียงปุ๊บเนี่ย
อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเสียงชัดแล้วนะครับ เราลองกดที่ตัวลดเสียง อ่ะตรงเสียงนะฮะเราเพิ่มผู้ เสียงผู้พูดนะครับสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะประมาณนี้ก็ได้ครับเสร็จสิ้นนะฮะฟังเสียงดูครับ
ห้องในแต่ละวันที่ทำงานจนเหนื่อยและและอยากพักร่าง เมื่อเราอยู่บนเตียงปุ๊บเนี่ย
สังเกตได้ว่าอย่างเงี้ยครับพอเราปรับเนี่ย เราลองปรับไปปรับมาจนเราได้ได้ ตามที่เราต้องการแล้วล่ะแต่ว่าทีเนี้ยต้องลองดูนะว่าเอ่อเสียงที่เราฟังตอนแรกฮะมันอาจจะฟังเสียงผู้พูดได้ไม่ชัดเจนนะฮะอันนี้เราลองปรับตัวเสียงผู้พูดนะฮะแล้วก็ปรับสัญญาณรบกวนเป็นลบนะฮะเสียงผู้พูดเป็นบวกนะครับอ่ะแล้วเรามาดูกันว่าเป็นยังไงเวลาเราเสร็จเรียบร้อยเรากดที่บันทึกสำเนาครับนะครับเรากดตรงบันทึกสำเนามันจะบันทึกวิดีโอเวลาเราเอาไปใช้เนี่ยเราลองดูดีๆนะครับว่า ไฟล์ที่เราไปใช้เนี่ยมันถูกไฟล์หรือเปล่าเพราะว่ามันจะเซฟเป็นสำเนาครับมันเราจะไม่ได้เซฟ ทับไฟล์เดิมนะฮะอันนี้ลองดูชื่อไฟล์ดีๆแล้วกันแล้วก็ลองฟังดูก่อนนะครับว่าตัวนี้ใช่ไฟล์ที่เราจัดการหรือเปล่าครับ อันนี้ก็คือการสาธิตการนำเอา Audio eraser มาใช้งานจริงครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน พื้นที่หรือสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ว่าเราจะเอาไมค์ไปติดที่ตัวผู้พูดนะฮะก็ใช้ Audio eraser ในการ ตัดเสียงรบกวนแล้วก็เพิ่มเสียงผู้พูดได้ครับ